สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้ว แล้วถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ New Toyota Fortuner นะคะนี่เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามมาชมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ จะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลย ตำแหน่งอยู่ด้านหน้าคนขับเลยนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ หากเปิดไฟค่ะ มีระบบไฟเดิมของรถนะคะ ติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยเดี๋ยวลองใช้งานกัน ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตำแหน่งสายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลย ได้งานเนียบๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่ด้านหลังค่ะ สามารถสั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังนี้ได้เลย และเรายังมีในส่วนของ safety ที่เป็นระบบกันหนีบอีกด้วย นี่รับรองว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ ฝาท้ายเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้ง ของเรานะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ฝาท้ายก็จะลงมานิ่มๆเงียบๆแบบนี้เลย ส่วนปุ่มเปิดเดิมที่ด้านหลังนะคะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลย ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะ 3 ครั้งเท่านั้นเอง สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ และขาดไปไม่ได้เลยเป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองนะคะตำแหน่งจะอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ นี่แม่นยำมากๆเลย สั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ New Toyota Fortuner นะคะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวถาขออนุญาตปิดกันให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ